ลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเรากินอาหารเข้าไปอันดับแรกคุณต้องเคี้ยวให้มันละเอียดก่อนเวลาเคี้ยวอาหารเนี่ยคุณต้องเคี้ยวประมาณประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบครั้งต่อคำเราเคี้ยวยังไม่ถึงสิบทีเรากลืนเข้าไปแล้วคุณกลืนเข้าไปแล้วเนี่ยปรากฏว่า น้ำย่อยในลำไส้ในในในกระเพาะอาหารคุณก็ไม่สามารถย่อยได้ดีก็เกิดภาวะอ่าเขาเรียกว่ากรดไหลย้อนขึ้นมาอีกกรดไหลย้อนไม่ใช่ว่ากรดในลำไส้คุณเยอะนะครับมันหมักหมมแล้วมันก็จะตีย้อนขึ้นมาทำให้เกิดภาวะกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนจริงๆเนี่ยเกิดจากภาวะกรดไม่พอฮะเกิดจากการภาวะที่คุณกินอาหารกินอาหารไม่ถูกต้องนะครับ
อืม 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 อืม
กรดไหลย้อนแก้ง่ายมากเลย กรดไหลย้อนคุณกินน้ำเอนไซม์เข้าไป
อืม
ช่วยช่วยย่อยนะครับในระหว่างอาหารคุณห้ามดื่มน้ำท้องคุณจะไม่อืดไม่เฟ้อเลยหรือหรือกินน้ำแกงได้ไม่ได้ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่หลังอาหารคุณอย่าอย่าเพิ่งรีบดื่มนะผ่านไปประมาณสักอ่าสี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงเอ่อถึงอ่าสี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงค่อยดื่มน้ำสักครึ่งแก้วอย่าดื่มน้ำทีเดียวเป็นแก้วแก้วผมใช้ว่าจิบน้ำทั้งวันเป็นเรื่องดีที่สุดเลยภาวะของกรดไหลย้อนภาวะของท้องอืดท้องเฟ้อแก้ง่าย
อืม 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 ครับ
ไม่ดื่มน้ำระหว่างอาหารแล้วหลังอาหารคุณคุณควรเดิน และในระหว่างอาหารเนี่ยคุณไม่ควรเอาของไอ้พวก
อืม
เนื้อสัตว์ของที่ย่อยยากมาย่อยของที่ย่อยยากมากินเบรกไว้ก่อนภาวะนี้คุณยังไม่เกิดขึ้นเลยกรดไอ้ตัวกรดไหลย้อนและภาวะของกระเพาะอาหารที่เกิดขึ้น
อืม